พี่เช็คก่อน
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะม
ว่าอันเนี้ยเนอีแต่ว่ามันดันชื่อมัน
น้องชาย พี่บอกเรื่องอะไรอ่ะ
เต้ยจะมาตามหาพี่กาญจนา
ใครจะตามใครจะให้ตามหาพี่
มี
พี่กาญจนา
ใบเกิดของคนชื่อเป้เนี่ยระบุชื่อของพ่อกับแม่ว่า นิตยากับสุพจน์ ครับ
เป็นแม่พี่
ก็ขึ้นว่าสองคนนี้เสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
เต้ยก็เลยจะมาตามหาตัวลูกสาวเขาซึ่ง
ใช่พี่เป็นลูกสาว
พอคนเข้าไปในทะเบียนราษฎร์ของแม่เขาอะพบว่าในทะเบียนบ้านนะครับผมแจ้งลูก ชื่อลูกอะ เป็นชื่อกาญจนากับณัฐธิดา
ใช่แล้วก็มีทิพากร
ใช่แล้วก็ทิพากรเหรอ
เป็นน้องสาวอีกที
น้องคนสุดท้องใช่ไหมใช่แล้วพี่เป้เนี่ยครับผม ในใบเกิดเขาอะชื่อเป็นชื่อแบบนี้ แล้วพอมาดูในรายการชื่อพ่อกับแม่พี่อะชื่อสุพจน์กับนิตยาเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่เป้ก็เลยจะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่มีน้อง
เอาเข้าจริงๆใช่ว่าจะไม่แอบคิดนะครับว่าคำตอบมันจะออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
แม่พี่เป็นคนศรีสะเกษปะ
ใช่
นั่นไง
ในใบเกิดเขาก็ลงศรีสะเกษนะพี่
ก็มีใบเกิดที่เขามาให้ดูนะดูไหม
พี่ไม่มีน้องชาย
คือเด็กผู้ชายคนนี้โตมาในมูลนิธิ ในโบสถ์
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ตั้งแต่พี่เห็นสูติบัตรพี่เนี่ยเขาบอกว่าพี่เป็นบุตรลำดับที่สองเพราะฉะนั้นมันยังมีอยู่คนนึง แล้วพี่รู้สึกว่าที่เคยได้ยินมานะพอตอนโตเนี่ยเป็นพี่สาว
พี่ไม่เคยรู้ว่าพี่มีน้องชายมาก่อน
พี่อาจจะไม่รู้หรือเปล่า
นอน
พี่มีแต่น้องสาวสองคน
มีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อกับใบเกิดเขา
ใช่ไหม อันนี้ใบเกิดของเขาครับพี่กาญจนามีเต้ยมีรูปเขาอันนี้คือแจ้งเกิดณเขตพญาไทเด็กชายเป้
มีรูปเขาไหม ทำไมมี
พงหิรันนะตอนแรก
นามสกุลไม่ใช่อันนี้พี่เป็นนามสกุลพงษ์นิรันดร์
ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยเนี่ย
สุพจน์พงษ์หิรัญ
ชื่อ สุพจน์พงหิรันนิตยามั่นยืนปะ
แม่ใช่ถูกแต่ว่า
เขามี
สุพจน์เนี่ยเป็นชื่อพ่อเป็นพ่อพี่แต่ว่าเขาตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอิสระตอนเขาเปลี่ยนใหม่เป็นชื่ออิสระแต่ว่านามสกุลไม่ใช่นามสกุลนี้
ใช่ ไม่ใช่พงหิรัน
ไม่ใช่เขียนอย่างนี้
เขามีลูกนิตยามีลูกตอนอายุ27ปี พี่เป้ถูกระบุเป็น
บุตร
บุตรคนที่สอง
พี่เป็นพี่สาวอยู่แล้วแหละถ้า
ขอโทษทีตอนนี้พี่กาญจนาอายุเท่าไหร่
แบบ 42
42น้องอีกคนหนึ่งอ่ะ
น้องณัฐธิดาอายุ
เออ
30กว่าประมาณ35
ก็อ่อนกว่าพี่เป้เออรุ่น
ใช่ไม่ใช่เพราะว่า
พี่อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ
ลูกพี่
<laughs> พี่เช็คก่อน
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะม
ว่าอันเนี้ยเออีแต่ว่ามัน
น้องชาย
ชื่อมัน
แต่ก็ไม่แปลกครับ 40 กว่าปีครึ่งค่อนชีวิตของพี่กาญจนา จู่ๆมีใครก็ไม่รู้เดินมาบอกว่าคุณมีน้องชายที่พลัดพรากโดยที่ไม่มีมูลแว่วผ่านหูเลยสักครั้ง ก็คงยากที่จะเชื่อครับ
พ่อกับแม่พี่เคยไปอยู่ที่ กรุงเทพอารีอย่างงี้ปะ
ใช่เขาเคยไป
นั่นไง
เออ
เนี่ยเขาแจ้งเกิดตอนที่อยู่ซอยอารีนะ
มันอยู่อารี
ตอนนี้ปีพศไหนเนี่ย
ปี 29
29
ทำไมเขาอยากจะตามหา
ตอนนี้เขาก็ยืนด้วยได้ลำแข้งตัวเองแล้วล่ะใช่วันหนึ่งที่เขาฝั
อ่า ญาติพี่น้องอะไรของเขาอย่างนี้
นถึงภาพจำวัยเด็กว่าพ่อกับแม่จูงมือเขาอะไรเงี้ย
แค่อยากเห็นสักครั้งหนึ่งอ่ะเขาแค่
เบอร์โทรใคร
อืม
อยากเห็นหน้าแม่เพราะว่าภาพจำมันก็จางมาก
พ่อกับแม่พี่เขามีลูกสาว3 คนแล้วเขาอยากได้ผู้ชายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาไป
หรอ
ไว้ที่มูลนิธิอะไรมันไม่ใช่ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
แม้จะปฏิเสธแบบหัวชนฝา แต่เต้ยก็คิดว่าในใจลึกๆของพี่เขาก็อดสงสัยไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจโทรหาน้องสาวอีกคน
น้องสาวไงณัฐธิดาชื่อณัฐธิดา มึงเกิดอายุเท่าไหร่ตอนนี้
34
34
คนนี้เกิดปี
ปีเกิดพ.ศ.อะไร
อันนี้29
31
อันนี้เกิด 29
31
29
พี่ชายมึงเกิด29
Thank you ขอบคุณมากครับผม
ไอ้ล่ะโอ้ยขนลุก
<laughs> เหมือนไหมอ่ะ
มันเรื่องเกี่ย
เรื่องจริง
มันเรื่องอะไรวะ
นี่เหมือนพี่ไหม
แล้วปุ้ยไปไหนเนาะนี่เนาะ
ขำเลยเห็นแล้วขำเลยก็เหมือนน่ะ
ตลกอะ
ฉันแน่เมืองฉันยังว่าคือฉันเลยอ่ะ
เออ
แน่มึง
เอาเฮ้ย
เอา
เอาล่ะเอาล่ะ
ใช่เหรอ
ไม่อยากหลอกตัวเองนะ
พูดไป
ตะกี้ตอนแรกบอกไม่ใช่แน่นอน
ก็
ตอนนี้
ตอนนี้เรา
ใช่ก็ไม่ใช่ไง
เสียงเริ่มอ่อนนะเสียงเริ่มอ่อน
ตอนนี้เริ่มใช่หล่อแล้วอ่ะ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้องไปตามหาก่อน
เอาเถอะ
เดี๋ยวพี่ต้องสืบก่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องถามไม่รู้พี่จะถามใครเนี่ย
ได้
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า